สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมวันนี้เป็นวางแผนเทรดประจำวันที่ 23 กุมภานะครับ ก็เริ่มจาก Euro USD เหมือนเดิมนะครับผมเราจะไล่ทั้ง 3 Time Frame แบบเร็วๆ เพราะว่ามันเป็นโมเดลเดิมนะครับ คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าตรงนี้ครับผมมันเบรกขึ้นได้เนาะ break swing เนี่ยเบรกเส้นเขียวตรงนี้ขึ้นไปได้แสดงว่าถ้าราคาปิดเหนือโซนเขียวตรงนี้ครับผมเนี่ยสัญญาณเล็กๆมันกลับตัวแล้วนะครับเราถึงมองหน้า buy พอ 4 ชั่วโมงเนี่ยก็เหนือ EMA 200 แล้วเราถึงมองหน้า buy ได้นะครับแล้วก็ 1 ชั่วโมงตอนนี้ครับผมทั้ง 3 time frame ครับทั้ง 3 time frame ไปในรายเดียวกันนะครับเราจึงมองหน้า buy จากแผนเมื่อวานนะครับที่เราได้วางแผนกันไว้ก็คือตัวเนี้ยมันอยู่เหนือ EMA ได้อย่างชัดเจนพี่ๆได้อย่างชัดเจนเลยนะดังนั้นเนี่ยครับผมถ้าเกิดว่าอยู่เหนือ EMA ได้อย่างชัดเจนเนี่ยวิธีการ buy ก็คือนะครับรอให้มันขึ้นไปย่อกลับมาใน EMA ได้ไหมแล้วม้วนคืนออกไปเราก็ buy ตรงเนี้ยย่อกลับมาใน EMA แล้วม้วนคืนออกไปเนี่ยม้วนคืนออกไปจากเส้นฟ้าแบบเนี้ยเราก็ buy ได้แถวๆนี้พี่ๆนะครับ1 2 3แถวๆนี้ buy ได้หมดเลยแล้วก็ณก่อนหน้านี้ก็ยัง buy ได้อยู่นะครับสำหรับใครที่ buy มาแบบนี้ใช่ไหมก็ยินดีกับกำไรด้วยนะครับวันนี้นะครับภาพรวมของ Euro USD เนี่ยยังมองย่อ buy ย่อ buy ไปเรื่อยๆจนกว่าอะไรครับผมจนกว่าราคาปิดผมย้ำอีกหนึ่งรอบว่าราคาปิดจะต่ำกว่า EMA 200 ตรงนี้ถ้าราคาปิดไม่ต่ำกว่า EMA 200 มันจะวิ่งกลับไปทางเดิมนะครับผมพยายามเก็บกำไรให้ได้นะครับวันนี้เล่นหน้า buy นะครับสำหรับ Euro USD ในส่วนของทองคำนะครับก็อย่างที่วางแผนไว้ให้เมื่อวานนะครับอัปเดตแผนกันนิดนึง ทองคำนะครับใน Time Frame Day เนี่ยสามารถ ชนนะครับ Demand Day แล้วก็ดีดกลับขึ้นไปเหนือแนวรับตรงนี้ได้อ่ะเป็นแนวต้านตอนนี้มันเป็นแนวรับแล้วนะตรงเนี้ยมันเบรกกลับขึ้นไปได้ใช่ไหมแสดงว่ามันกลับขึ้นไปอยู่กรอบบนนะครับแล้วก็4ชั่วโมงเนี่ยแน่นอนว่า4ชั่วโมงครับผมเด้งขึ้นไปซีกบนใช่ไหมแล้วก็สร้างกรอบยึกยักยึกยักยึกยักแบบนี้นะครับแล้วก็1ชั่วโมงเนี่ยแน่นอนว่า1ชั่วโมงเหนือ EMA 200 แบบนี้เราจะหาจังหวะในการ buy อันที่จริงเนี่ยคุณผู้ชมต้องได้ยังไงก็ต้องได้ไม้ buy ตรงนี้เพราะว่า ถ้าคุณผู้ชมดีๆผมปิดไอตัว drawing ทิ้งนะครับไอที่ผมวาดทิ้ง คุณผู้ชมจะเห็นแบบชัดๆเลยว่าตรงเนี้ยนะครับตรงเนี้ยนะตรงเนี้ย เนี่ย มันเป็นกรอบที่ผมตีไปให้เนี่ยแล้วก็ลงมาในกรอบแล้วมันไม่ได้หลุดกรอบถ้าเกิดว่ามันไม่หลุดกรอบแบบเนี้ยแล้วมันวกกลับเนี่ยมีหนึ่งมีแท่ง bullish เนี่ยมีแท่ง bullish พร้อมกับแรงซื้อแล้วก็มีแท่ง rejection ตรงเนี้ยคุณผู้ชมต้องได้ตรงเนี้ย ไปตรงเนี้ยคุณผู้ชมต้องได้นะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้เนี่ยแสดงว่า เราอาจจะยังมองโครงสร้างไม่ขาดนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้นะครับการที่มันยืนเหนือ EMA 200 ได้แบบนี้นะครับเราจะหาจังหวะในการ buy อยู่ดีจนกว่าอะไรจนกว่ามันจะหลุดณโซนบริเวณนี้เราถึงจะกลับไปเล่นหน้า sell ก็คือลงมาต่ำกว่า EMA 200 ใช่ไหมเด้งขึ้นแล้วเรา sell ประมาณนี้ตัวนี้ครับผมยังคงมองว่าย่อ buy ย่อ buy ย่อ buy ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหลุด EMA 200 นั่นเองนะครับประมาณนี้สำหรับ Euro USD แล้วก็ทองคำนะสำหรับใครที่ เห็นจังหวะดีแล้วก็ฉวยโอกาสได้ก็ยินดีด้วยนะครับกับผลกำไร